ลูกชาย ลูกชายของพี่ชายคนโตผมนะครับ เสือโหยนะครับ เป็นพี่ชายคนโตนะครับ ก็เป็นหลานนะครับ เป็นหลาน ชื่อบ่าวนุนะครับบ่าวนุหลานลุงพลนะครับเป็นช่องของบ่าวนุหลานลุงพลนะครับ
บ่าวนุนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ที่ว่าเรียกบ่าวก็คือ ยังไม่มีแฟนนะครับ ยังหาแฟนไม่ได้ นะก็ ฝากติดตามช่องบ่าวนุด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้หลานลุงพลอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ติดตามบ่าวนุด้วยนะครับ ว่าวันๆบ่าวนุมีกิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้าง
ก็อยู่กับลุงอีกแล้ว
นะ ครับ
นานๆอยู่กับลุงเรื่อย
ดูว่าหลานคนนี้ เป็นคนดีไหมเป็นคนดีของสังคมได้ไหมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ให้กำลังใจบ่าวนุด้วยนะครับ เผื่อว่าจะหาแฟนกับเขาได้สักที นะอายุก็มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน จะเข้าหลักขึ้นตอนนี้ก็หลักสองแล้ว เดี๋ยวก็จะเข้าหลักสามแล้ว นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้
เท่าไหร่ล่ะ
หลานชายอีกคนด้วยนะครับ
ยี่สิบ
ก็มี
ๆมันจะสอนขับรถใช่ไหม
คอมเมนต์อะไรที่เป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ของช่อง
จะเป็นพลขับรถ
บ่าวนุหลานลุงพลนะครับ
พลขับให้ลุงพล
คุณละขับให้ลุงช่วยลุงใช่ไหมลุง
ครับก็พอดีให้ หลานมาอยู่ด้วยก็คืออยากจะให้หลานคอย ฝึกขับรถนะครับ เพื่อที่จะ เปลี่ยนให้ลุง ขับรถนะครับ เพราะว่า อนาคตนะครับ อนาคตข้างหน้าก็จะ เดินสายทำบุญทั่วประเทศนะครับ ก็อาจจะต้องขับรถส่วนตัวไปนะครับ ก็อยากจะให้หลานสับเปลี่ยนนะครับ ในระยะทางที่บางทีลุงไม่ไหวง่วงนอนอย่างนี้ครับ ก็จะให้บ่าวนุเป็นคนขับแทนนะครับ
ชอบไปลุงช่องเลยนะ
ชื่อช่องนะครับ ชื่อช่องบ่าวนุหลานลุงพลนะครับ เมื่อวานนี้ก็เปิดตัว
หลานสาว
ช่องหลานสาวนะครับ ลูกสาวป้าออนนะครับ น้องนกยูงนะครับ น้องนกยูงหลานลุงพลนะครับ นั่นก็เป็นหลานอีกคนนะครับ เป็นหลาน ลูกสาวคนเล็กของป้าออนนะครับอันนั้นก็ยังไม่มีแฟนครับ เรียนจบแล้วแต่ยังไม่มีแฟนนะครับ อืมเป็นคนขี้อาย พูดเก่งนะครับขี้อายแต่พูดเก่งนะครับ อืม
อ่า
พูดดีหัวเราะที่ขำๆ
โอเคเลยลุง
ก็มีอาชีพนะครับก็ครับ
จำเมลอยู่ของได้ยินมา
จำได้
เออโอเคอ
อ่า
ย่าลืมนะ
นกยูงเองก็มี
อ่า มือโดนแล้ว เอาลงนุ ตั้งหัวขอเลย
จบแล้วครับ
ตั้งมาจั่งใด
ก็ฝากฝากช่องบ่าวนุด้วย
ว่าก็ว่า
เสียงมันดัง
นะครับ
ให้ให้ให้
เสียงมันลอย
กับ
จ่าเอ็มที่ใครก็ได้
กับจ่าเอ็มพูดเนี่ย
ครับจากช่องบ่าวนุด้วยนะครับ พลขับอีกคนนึงนะครับ มาผลัดเปลี่ยนกับจ่าเอ็มนะครับ ช่วยกันนะครับ เวลาลุงเหนื่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ ฝากช่องบ่าวนุอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ
จะอาร์ตว่าตาม